สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมก็จะมาดูวิธีการนะครับเข้าสู่ระบบสมัครสมาชิกสปสชนะครับแล้วบางคนถามว่าแล้วใครที่มีบัญชีเก่าสามารถเข้าสู่ระบบสปสชได้ไหมแอปสปสชที่เราปะที่เราไปโรงพยาบาลนะครับแต่ว่าบางทีต้องการที่จะดูเปลี่ยนหน่วยบริการมันทำได้ไหมเพราะว่าถ้าเราไม่มีสมาชิกมันจะสมัครได้ไหมอย่างเช่นเดี๋ยวผมยกตัวอย่างเลยผมไม่มีสมาชิกผมไม่มีเคยไม่เคยมีประวัติกับเขา นะครับวันนี้ผมก็จะมาทำให้ดูเดี๋ยวอันดับแรกเดี๋ยวผมขออนุญาตอัดหน้าจอเพื่อเห็นภาพกันเลยนะครับท่านผู้ชม ผมก็จะได้ดูสดๆนะครับอาจจะช้าหน่อยนะครับอ่า โอเคนะครับก็ได้ทำการอัดหน้าจอที่เรียบร้อยนะครับทีนี้นะครับผมก็ทำการไปที่สปสชเลยนะครับอ่า <coughs> แอปน้องใหม่มีครับตั้งแต่ยี่สิบสองตุลาแล้วนะครับกดลงทะเบียนเข้าไป นะครับ อ่ะผมต้องการที่จะลงด้วยอะไรนะครับมันจะมีถ้าเรามีเคยมีประวัติเคยมีประวัติบัญชีเก่าแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับเลขประชาชนแล้วก็รหัสผ่าน นะครับผมก็จะเข้าด้วย สมัครสมาชิกก็แล้วกัน นะครับ อันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะกรอกเลขที่ประชาชนของผมนะ อ่ากรอกเข้าไปนะครับอ่ะ ผมแนะนำว่าไอ้ตรงหน้าแรกที่ผมลืมแนะนำไปนะครับเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะ กดสมัครสมาชิกเข้าไปนะครับกดยินยอมนะครับแล้วก็ใส่เลขที่ประชาชนเข้าไป นะครับอ่ะของใครของมันนะครับกดตรวจสอบเข้าไป นะครับ <coughs> อันนี้เดี๋ยวจะ ดูวันเดือนปีเกิดแล้วกันนะครับอ่ะ นะครับมา <coughs> เบอร์มือถือนะครับเรากรอกเข้าไปเลยนะครับเบอร์มือถือของเรานั่นแหละนะครับผมก็กรอกเข้าไป นะครับ กดยืนยืนยันนะครับจากนั้นก็ตั้งรหัสของเรา นะครับ อันนี้ แบบนี้นะครับ อ่าจากนั้นมันจะมีรหัสส่งมาที่เบอร์มือถือของเราเราก็กรอกเข้าไปเลย นะครับอ่า มาไหม อ่ามาแล้วนะครับหกห้าสี่สามเอ้ยแปดสามแปดนะครับอ่า มาแล้วนะครับ นี่ สแกน ไม่ได้สแกนติดไหม นะครับนี่ขอรหัสเข้ารับบริการเห็นปะมีข้อมูลมาเลย นะครับหน่วยบริการนะครับ อ่า เนี่ยมันดูได้หมดเลยนะครับมันจะเราสามารถตรวจสอบสิทธิ์ตรงนี้ได้ด้วยนะครับอ่ะ นี่สิทธิ์สุขภาพดีป้องกันโรคอะไรเนี่ยนะครับเรากรอกเข้าไปนะครับนี่เราจะเปลี่ยนบริการก็ได้ก็ทำประมาณนี้แหละนะ <coughs> โอเคนะครับก็ คลิปนี้ก็มีมีไว้เพียงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาแนะนำแอปสปสชอีกก็คอมเมนต์มาก็แล้วกันนะพอดีบางคนทำคลิปมาให้ดูเอ้ยบางคนคอมเมนต์มาให้ดูว่าให้ผมสอนทำแอปสปสชหน่อยสมัครสมาชิกเนาะผมก็สมัครให้ดูเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้นะครับ เราสามารถไปดูที่แอปสปสชได้เลยนะครับ อ่า เข้าใจไหมครับ อ่ะโอเคนะครับถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับโอเค นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะมาเข้าสู่บอกให้ทุกคนดูนะครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้ก็เลยนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ต้อง ขอบคุณมากเลยนะครับที่ท่านชม เอ่อคอมเมนต์มาในคลิปนี้เนาะว่าให้สมัครแอปสปสชมีหลายคนบางคนอ่ะผมไปดูช่องของคนอื่นนะครับไม่มีแอปไม่มีการสมัครสมาชิกแอปสปสชของตัวเองเลยนะครับผมก็ต้องทำคลิปให้ดูนะครับขอบคุณทุกคนมากเลยขอบคุณเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะครับโอเคสู้ๆต่อไปนะครับโอเคนะครับถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับช่องของผมเลยนะครับโอเคช่องนี้เลยนะครับช่อง beambist เลยนะครับโอเค คลิปนี้ก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ลองไปเข้าสู่ระบบแอปสปสชดูถ้าเข้าไม่ได้ก็คอมเมนต์มาบอกมานะครับโอเคไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ไปแล้วครับอ่ะลองไปสมัครกันดูนะครับแอปสปสชลองเข้าสู่ระบบกันดูนะครับถ้าใครมีบัญชีเก่าก็สามารถเข้าได้นะครับโอเคไปก่อนนะครับสวัสดีครับ